คารวะทั้งอาเจียง
อาจารย์ มีอะไรให้อาจารย์รับใช้
送我走啊走啊走啊！你是弄是要讲什么？是找错了，什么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 ？
อุบะเอ็งพูดเป็นเล่นไป
嗯，
เป็นความจริงเหรอวะ
你是要找这鬼多少啊？
ตั้งแต่ข้าเกิดมาข้าไม่เคยพบเคยเจอ
你做啥？
เรื่องจริงเหรอ
对，
เอ็งเจอมาแล้วเหรอวะ
什么人总爱给他同听？
เป็นไปไม่ได้
我说啊，
เป็นไปไม่ได้
这，
มึงพูดอะไร
เป็นไปไม่ได้
กำลังจะถามอยู่เลยพูดว่าอะไร
ฮะ เดี๋ยว
มาด้วยกันจริงๆปะเนี่ย
มาด้วยกัน
มาแปลหน่อยลองพูด
อาจารย์
อืมเอ็งไม่ต้องพูดอะไรกันเนี่ย อาจารย์รู้อาจารย์เห็น
อาจารย์
เจโตปริยญาณอาจารย์มันขั้นสูงสุด
มันคืออะไร
นั่นน่ะสิ เรื่องดวงวิญญาณที่อยู่ในบ้านหลังนี้ใช่ไหม
Yes sir。
อาจารย์รู้แล้วเอ็งไม่ต้องห่วงเดี๋ยวอาจารย์จัดการให้
请他อาจารย์
สวัสดีครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
เอ็งไม่ต้องพูด อืมเรื่องของตะกอบใช่ไหม ผู้ชายคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกดวงวิญญาณไล่เข้าสิงอยู่เดี๋ยวอาจารย์จัดการให้
ครับผมเดี๋ยวครับอาจารย์คือ
เฮ้ย
ผมเนี่ยเป็นห่วง
เอ็งไม่ต้องพูดพ่อตาก็เหมือนพ่อตัวเดี๋ยวอาจารย์ดูแลให้อย่างดีไป
ไม่ใช่ครับอาจารย์คือฟังผม
เอ็งไม่ต้องกลัว เรื่องดวงวิญญาณแค่นี้จะทำอะไรอาจารย์ได้เดี๋ยวอาจารย์จัดการเอง
เดี๋ยวอาจารย์ มันไม่ใช่ว่าตามันเป็นเมียกู
อุบะ
อุบะลืมเลย
เอ็งพูดเป็นเล่นไป
พ่อตาไม่ใช่เมีย
พอตายใช่ไหม
เมีย
เมีย
เนี่ยอย่างรู้จริงปะเนี่ย
ต้องดูไปก่อนว่าแน่
เอ็งไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
ไม่อาจารย์
ตั้งแต่อาจารย์ก้าวมาที่นี่
เป็นยังไงบ้าง
อาจารย์ก็สัมผัสได้ว่า
อาจารย์
ดวงวิญญาณที่นี่นะมันร้ายกาจนะ
ทำไมนะครับ
นี่มันกล้าบังตาอาจารย์เลยเหรอ
อาจารย์
ฮะ
มึงใส่หมวกผิดดัง
อาจารย์ขอโทษ
นับถือนับถือ
ดวงวิญญาณแค่นี้ มันทำอะไรคนอย่างอาจารย์ไม่ได้จริงๆอีดวงวิญญาณอะไร มึงจะมาสิงร่างเขาดิทำไมวะ มึงออกไปซะดีๆมึงหมดอายุไขแล้วมึงออกไป
กูไม่ออก
เล่นลิ้นซะด้วย
นั่นแหละ
มึงจะออกหรือไม่ออก แป๊บหนึ่ง กั้นหายใจแป๊บหนึ่ง
นั่นกันมาจากกระเพาะขี้แล้วนะ
ไม่ออก
มึงจะออกหรือไม่ออก
ไม่ออก
ออกไป มึงไม่ออกงั้นกูออกเอง
ไป
อาจารย์จะไปไหนแล้ว
จัน
ไอ้เหี้ยปอดจะพังแล้ว
อยู่ก่อนพี่
รักษาก่อนรักษาพ่อผมก่อน
รักษาก่อน รักษาพ่อ
เอ็งไม่ต้องกลัวดวงวิญญาณไร้ นี่กูพูดกับมึงดีๆแล้วนะ
เอาแล้ว
นี่มึงจะออกหรือไม่ออก ออกไปซะดีๆ
ไม่ไม่
ผีไร ออกไป
ไม่
กูให้มึงออกไป
ไม่ออกมือออกไป ทั้งครอบครัวเลยไป
ไปเลยครอบครัวมึงอะลูกมึงชอบขี้บนโลลิเก
นั่นไง เล่นคนเดียวสะเทือนทั้งครอบครัว
ลูกบางขี้บอลลงลิเกจริงๆเหรอ
เออ
ใช่
ไปไหน
จะไปกินขี้
จะไปเก็บ
ไปเก็บ
ไปเก็บขี้เดี๋ยวบอลลงลิเกเหม็น
อาจารย์พ่อผมป่วยไม่รู้หาสาเหตุไม่ได้นะครับอาจารย์
พ่อป่วยหาสาเหตุไม่ได้
ใช่ครับ
เองไม่ต้องกลัวเดี๋ยวอาจารย์ดูแลเอง
ดูแลทำไมครับ
อ๋อ เฮ้ยไม่ได้ป่วยไม่ได้ป่วย
ครับ
นี่มันจะคลอดลูกเนี่ยหัวเด็กโผล่อยู่เนี่ย
ไม่ ไม่ใช่
ท้องผู้ชายท้องไม่ได้ครับ
อ๋อผู้ชายท้องไม่ได้
ครับผม
หายห่วงอาจารย์บอกจะดูแลเอง
เฮ้ย
เออ
อีผีไร้ลุกขึ้นมา
อาจารย์ไม่รักษาอาจารย์จะดูแลพ่อ
เอาแล้ว
ในเมื่อมึงหมดอายุไขแล้ว มึงจะมาสิงร่างเขาอยู่ทำไมวะเฮ้ย ออกไปซะดีๆออกไป เฮ้ย นี่มึงดื้อรั้นขนาดนี้เลยเหรอวะ
มันทำตาหวานใส่ด้วย
มึงตาหวานใส่กูด้วย
อาจารย์
มึงคงจะไม่รู้ฤทธิ์เดชคนอย่างอาจารย์สินะ
มันน่าจะเคยเจอมาแล้ว
ออกไปซะดีๆออกไป ไม่ออกนี่มึงจะให้กูฮึกเหิมเลยมึงจะออกหรือไม่ออกไม่ออก ได้ นะโม
อาจารย์ เป็นไงครับอาจารย์
อาจารย์รู้แล้ว
ทำไม
การที่ดวงวิญญาณมันจะไปผุดไปเกิดต้องให้ลูกเมียไปสั่งเสียซะก่อนถ้าท่านเองไปสั่งเสียเดี๋ยวเรื่องดวงวิญญาณอาจารย์จัดการเอง
โดนถีบตีหมวกเบี้ยวเลยอาจารย์ อาจารย์แค่ขึ้นนะโมเองนะครับอาจารย์ไม่ท่องต่ออีกนิดเหรอ
ไม่ต้องท่องแล้วเองไม่เห็นเหรอแค่นโมมันจะกระเด็นไปนู่นเลย
อาจารย์กระเด็น
ใช่หรือวะ
อาจารย์กระเด็น
สั่งเสียซะ
พ่อกอบคุณพ่อพ่อครับพ่อ
จำสังกิตได้ไหมคะคุณพ่อ
เป็นไงบ้าง
คุณพ่อคะ
พ่อจำสังกิตจำแก้วได้ไหมครับพ่อ
แก้วลูก
พ่อเป็นไงบ้าง
พ่อหิว
หิวเหรอ
หิว
ไม่ได้กินข้าวตั้งหลายวันแล้วเนี่ยพ่อหิวข้าวใช่ไหม
พ่ออยากกิน
กินอะไร
อยากกินกินไส้อ่ะ
ไส้
ไส้
ไส้หมูเอาไหม
ไส้ไก่เหรอครับ
ไม่ใช่
ไส้อะไร
ไส้อ่ะ
แล้วจะกินไส้อะไรแล้ว
ไส้อ่ะ
ไส้อะไรก็บอกมาสิ
ไส้พวกมึงนะ
เอาแล้วครับอ้าวเฮ้ ตะกอบเกิดอยากกินไส้ขึ้นมา วงแตกแล้วสิครับคราวนี้ ย้อนมาถึงเจ้ากฤษครับโอ้โหไปหารถไปหาทองหาสูตรมาใส่ หวังได้ซ่อนกลิ่นแต่งงาน มาแล้วครับ อ้าวเฮ้หนีแล้ว เอาละ เฮ้ย ป้า เจ้าแก้วรีบปั่นจักรยานหนีทันที
พี่ จักรยาน
มาแล้วครับตะกอบโอ้โหเป็นไง เฮ้ย เฮ้ย
พ่อโอ้โหนึกว่าใครประกอบเองไปยืนก้มๆเงยๆยังไงล่ะพ่อฮะ
อ่า
โอ้เจอพ่อก็ดีแล้ว
อ่า
แหมฉันเนี่ยแหมให้แต่ยิงทัญญากับลูกสาวด้วยไว้อะสิพ่อ
อืม
เออแกจำได้ไหมแกสั่งลูกสาวกันไว้ว่าไงอะฮะ เฮ้ยพ่อแกมือมาลงก้นฉันทำไมเนี่ย นี่เป็นคนตลกเหมือนเดิมเลยนะพ่อนะ พ่อเนี่ย
ว่าไง
ฉันเนี่ยจะมาทำตามสัญญานะที่พ่อเคยบอกกับลูกสาวไว้ว่าถ้าใครรักลูกสาวเนี่ยถ้ามีสูตรมีสร้อยมีรถใช่ไหมจะมาขอลูกสาวใช่ไหมล่ะเดี๋ยวจะยกให้
อืม
ตอนนี้ฉันมีหมดแล้วนะพ่อนะนี่ว่าแต่ว่าเนี่ยพ่อกอบจะเอาอะไรเนี่ยบอกฉันเลยฉันให้หมดเลยในตัวฉันเนี่ยจะเอาทองไหมนะทองเส้นใหญ่ๆเอาไหม
ไม่ไม่เอาลูก
ไม่เอาเลยเอาสูตรไหมล่ะสูตรสวยจนตัดมาใหม่เลยเนี่ย
เนี่ยพ่อมีแล้ว
โอ้มีแล้วนะแหวนเพชรสองวงไม่ได้หรือแหวนเพชรก็มีนะ
ใช่พ่อมีสองวงเลยนะ
โอ้โห รวยซะแล้วพ่อไม่เอาแล้วพ่อจะเอาอะไรอ่ะ
ก็อยากกินไส้
พ่อหิวอ่ะนี่เนี่ย
หิวไส้
พ่อจะกินไส้อะไรพ่อบอกฉันเลยฉันไม่ซื้อให้ไส้ไก่ไส้เป็ดไส้หมูพ่อบอกฉันเลย
ไส้อะ
ไส้เป็ดไหม
ไส้ ไส้
ไส้หมูไหม
ไส้มึงอะ
เอาละ เอา
กินไส้
เจ้า วิ่งหนี
อยาก
ชีวิตท่านผู้ชม อ้าว
อาจารย์